มาดูเรื่องของการเลือกตั้งกันนะผู้ชมครับ
ครับ
โดยเฉพาะบางคนบอกว่ารับไม่ได้เรื่องโกง รับไม่ได้เรื่องทุจริต แต่พอถามว่าถ้ามีประโยชน์กับชุมชนเอาไหม เชื่อไหมคนไทยเกือบครึ่งเอาครับ
เอาครับแล้วก็ มันมีผลสำรวจวันนี้นะครับที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าตกใจผสมกันนะฮะ
ครับ ฮะ
มันมีบางข้อที่เรายกขึ้นมาเนี่ยถามว่าทราบหรือไม่หรือเคยได้ข่าวหรือไม่ว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
100% ทราบครับ
รู้อยู่แล้วแต่ทำไม
100% คือทุกคนรู้หมด ครับ
อันนี้เป็นความการสำรวจความเห็นนะครับท่านผู้ชมครับกลุ่มตัวอย่าง
ครับ
2017 ตัวอย่างกระจายทุกภูมิภาคนะครับก็มีทั้งเมืองใหญ่ชนบท
ครับ
33 67 1 ใน 3 กับ 2 ใน 3 แหละว่าอย่างนี้นะครับแล้วกระจายการศึกษาอาชีพรายได้สัดส่วนเลย
ครับ
80% เคยเลือกตั้งมาก่อน 20% ครับเป็นเลือกตั้งครั้งแรกก็น่าจะหมายถึงคนที่อายุน้อยๆ
ครับ แล้วก็ฉะนั้นงานนี้จะมีความเห็นของคนรุ่นใหม่อยู่ด้วยนะครับ
ครับนี่ฮะทราบไหมว่ามีการโกงการทุจริต 95% รู้นะว่าทุจริตการโกงงบประมาณท้องถิ่นกันนะฮะ 4% บอกไม่ทราบนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วถามว่าอยากมีส่วนร่วมไหมเล่าถ้าเกิดรู้ว่ามีอยากแก้ปัญหาไหม 93% บอกเอาเลย 94 ก็แล้วกันอีกนิดหนึ่ง 94% อยากมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาฟังข้อมูลดูดีนะพี่ก๊อฟ
คุณผู้ชมช่วยจำไว้ก่อนนะฮะเขาเรียกทดไว้ในใจก่อนนะนี่เขาตอบแบบนี้นะอยากมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในระดับท้องถิ่นหรือในจังหวัด
ฮะ ครับ
93.6% หรือคุณอ๋องบอกว่า 94% นั่นแหละ
ตีกลมๆ 94% อยากครับแล้วเห็นด้วยไหมถ้าอบจ.ทุจริตบ้างแต่มีผลงานทำประโยชน์อันนี้รับได้ไหมถ้าเขาโกงแต่พอจะทำประโยชน์ได้บ้างเมื่อกี้อยากแก้ปัญหาทุจริต
ครับ
94% ปรากฏอันนี้บอกอ๋อโกงได้บ้างแหละ 40% บอกยอมรับได้
เห็นด้วยครับเห็นด้วยมากกว่าไม่เห็นด้วยนะฮะ
เอ้า ฮะ
ไม่เห็นด้วย27นะฮะ
ไม่ถึง1ใน 3ไม่เห็นด้วยเกือบครึ่งไปแล้วฮะ
โอ้โห ครับ ที่เหลือไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจก็อาจจะไปได้ทั้งสองฝั่งหรืออาจจะดูว่าอะไรนะโกงมากโกงน้อยหรือเปล่านี่เราไม่ทราบ
ไม่แน่ใจนี่ยังน้อยกว่าเห็นด้วยนะ
ฮะ คนที่บอกว่ารู้ว่ามีการทุจริต
โอ้โห
96% 94% อยากแก้ไขแต่ถามบอกพอโกงบ้างแบ่งบ้างยอมรับได้เป็นส่วนใหญ่
ครับอันนี้น่าตกใจครับ
ฮะมาดูครับการใช้สิทธิ์ถ้าเกิดเขาโกงบ้างอะทุจริตบ้างแต่ทำประโยชน์เนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยประมาณนี้
ครับ
40 อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เป็นภาพนี้แต่พอฉายมาคนเลือกตั้งก่อนแปลว่าอายุต้องระดับหนึ่ง
ครับ
42% พอไปเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเขายอมรับได้เหลือแค่ 30มันน้อยลงแต่ก็ยังยอมรับได้อยู่ใช่ไหม
ครับ คือทิศทางดีขึ้น
ฮะ
นะฮะคือรับไม่ได้มากขึ้นแต่คนรับได้ก็ยังเยอะอยู่นะ
ครับ ก็ยังมีอยู่
ก็ยังน่าตกใจ
ถ้าเป็นคนอายุเยอะหน่อยก็จะ1ใน4 นะครับที่บอกไม่เห็นด้วยแต่นี่พออายุน้อยๆหน่อยสัก
ครับ
38% ก็เกิน1ใน3ไปแล้วที่ไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ไปอีกท่านผู้ชมครับ เลือกตั้งครั้งนี้ มีไหมซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม
ต้องถามมีครั้งไหนที่ไม่มีหรือเปล่านะฮะแต่เขาเชื่อ
อันนี้ผมชอบคำตอบมากเลย 68% เกิดขึ้นโดยทั่วไป
2 ใน 3 ของคนไทยรับรู้ว่ามีแน่ๆนะฮะ
โอ้โห เป็นที่รู้กัน นะฮะ
ประมาณสัก1 ใน 4บอกบางพื้นที่เท่านั้นแหละ
ก็สรุปแล้วเกือบ 100% ฮะมีหมด
เพราะคนที่บอกไม่เกิดขึ้นเนี่ย
ถูกไหม
4.7 เท่านั้นเองนะครับพอถามว่าเลือกตั้งเนี่ยซื้อเสียงราคาเท่าไหร่โอ้โหท่านผู้ชม
ครับ อ่า ครับ
ไอ้ต่ำสุด200เนี่ยพอเข้าใจได้นะ
อืม
3 4 พัน 5,000 ภาคเหนือเนี่ย 5,000โอ้โหฮะซื้อเสียงสูงสุดนะท่านผู้ชมครับเฉลี่ยเนี่ยแต่ถ้าเฉลี่ยมาภาคกลางจะเยอะสุดนะครับแต่ถ้าเกิดสูงสุดที่เคยได้ยินเนี่ยภาคเหนือนี่เป็นข้อมูลที่เขาไปสำรวจมา
ครับ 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 ครับคือจริงๆเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยผมคิดว่าคนตอบเนี่ยน่า จะไม่ได้จงใจตอบเฉพาะอบจ.นะครับแต่ผมคิดว่าคงตอบจากประสบการณ์ของตัวเองคือ 4-5 พันเนี่ยบางทีเป็นเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคือมันแข่งกันจำนวนน้อยมากฮะ
ฮะ อ๋อ ครับ เห็นบอกรอบก่อนอบต.ก็ 3-4 พันนะ
ใช่ครับสาม ที่หนักเลยเนี่ยคืออบต.กับผู้ใหญ่บ้านที่เลือกกันแบบจ่ายกันระดับหลายพันบาทนะครับครับ
ฮะ ครับ ขนาดว่าระดับชาติเขายังน้อยกว่าเพราะว่า
ครับ
มันต้องจ่ายกันที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนคนแบบนี้หรือเปล่านะผมไม่ได้บอกว่าจ่ายหรือยังไงแต่เขาบอกว่ามีนะตั้ง60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นจำแนกการใช้สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ อืม
อันนี้บอกว่าเคยเลือกตั้งมาก่อนหน้าเนี่ยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างมันเป็นปกติ
ครับ ครับ
87% นะในการเลือกตั้ง
อืม
13% บอกสินน้ำใจ
ครับ
คนทำงานในเมืองกลับบ้านไปเลือกตั้งมันต้องมีค่าเดินทางใช่ไหมฮะ
เนี่ยนะฮะยอมรับได้ 63.7% ยอมรับไม่ได้ 32.7% ครับ
แต่ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยคนที่อายุน้อยๆเนี่ยตัวเลขจะต่างกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเขตชนบทกับเขตเมืองนะครับ 70 กับ
ครับ
61% ถ้าเกิดไปดูอายุเนี่ยนะครับ
ครับ
อายุมากๆจะเนี่ยได้แล้วก็จะไล่ลงไปก็จะน้อยลงเรื่อยๆยังเกินครึ่งอยู่
ครับแต่ยังเกินครึ่งนะฮะ ยังเกินครึ่งนะครับอันนี้ยังน่าตกใจอยู่
มันก็เป็นฝั่งที่ค่อนข้างประหลาดนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวรับเงินแล้วเลือกไหม บางคนเขาบอกอะไรนะรับเงินสุนัขกาอะไรแบบนี้ใช่ไหมสมัยเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
ไปถามเขาบอกว่ารับนะ แต่ไม่เลือก
ครับ
ครึ่งหนึ่งอะฮะ
ครับแต่อีกครึ่งหนึ่งรับแล้วเลือก <laughs> เนี่ย
<laughs> รับ
44% ฮะรับแล้วเลือกด้วย
ไม่รู้ใครจะซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์แต่เรารับตังค์แล้วเราซื่อสัตย์
ครับ ครับอืม
44% แต่ 56% บอกก็รับมาแล้วไงก็ไม่เลือกแต่เขาถึงมีวิธีตรวจสอบอยู่แล้ว
ครับ อืม
เช็คชื่ออะไรเนี่ยนะครับอ่ะขยับไปอีกท่านผู้ชมฮะเคยมีประวัติทุจริตมา
ครับอืม
เลือกไหม
เลือกไหม อืม
เลือกฮะ
ครับ
41% เอาแต่สูสีกันกับไม่เลือกนะฮะก็ไม่แน่ใจสัก
อ่า ครับอืม
17% นะครับ
ครับอืม
อันนี้การใช้สิทธิ์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่เคยเลือกมาก่อนเขารับได้แต่ถ้าเป็นเด็กๆคนรุ่นใหม่นะเขารับได้น้อยลงเหลือ 29%
อืม ครับอันนี้ถือว่าเป็นแนวที่ดีนะครับไม่เลือกถึง 54% ครับ
ฮะไปอีกท่านผู้ชมครับเพราะว่าที่มันเด็ดๆนี่ฮะ
อ่า
แล้วซื้อกันเท่าไหร่ใช้ตังค์เท่าไหร่พี่ก๊อฟ
ครับอันนี้เขาไปประเมินจากค่าเฉลี่ยครับนะฮะเฉพาะจังหวัดนี่ไม่ใช่ทั้งประเทศแล้วนะครับเฉพาะจังหวัดที่มีการเลือกตั้งปี68เหลือ46จังหวัดนะอบจ.
ฮะ ฮะ ครับ
คาดว่าจะมีการซื้อเสียงประมาณ 900 บาทต่อคนนะครับ
โอ้โห
นี่แค่ 900 นะ
ฮะ
เมื่อกี้มีถึง 3 ถึง 5,000 นะ
ฮะแปลว่าแต่นี่เฉลี่ย
นี่เป็นค่าเฉลี่ย
อาจจะมี
นะครับ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ค่าเฉลี่ยแล้วจะไปเรียกร้องนะท่านผู้ชมฮะมันไม่ดีนะ
ครับ
แล้วถ้ายิ่งคนมาเลือกตั้งเยอะอาจจะบอกเป็นผลงานเลยคนตระหนักการใช้สิทธิ์ปรากฏเขาบอกอ๋อที่มาเลือกตั้งเยอะๆเพราะตังค์มันออกเยอะฮะ
ครับนี่นะฮะกรณีมาเลือกตั้ง 65% จะมีเงินสะพัดช่วงเลือกตั้งคือ 1 กุมภาพันธ์ปี 68 16,000 ล้านฮะ
ครับ นี่มันมากกว่านโยบายรัฐบางนโยบายอีกนะฮะ
ครับ
16,000 ล้านเนี่ยนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปต้องถามท่านผู้ชมนี่คือการสำรวจครับถ้าเราไม่ชอบการทุจริตเรารู้ว่ามีการทุจริตแล้วเราจะยอมเป็นส่วนหนึ่งของการทุจริตเลือกตั้งหรือไม่อันนี้คงต้องถามกันเองครับ